สวัสดีครับ ทดสอบปืนสั้นอัดแก๊สที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะมานะครับ โอเคเนาะ มาครับมาดูกัน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดให้ดูกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกล็อกนะครับ แมกกาซีนนะครับ อันนี้แมกกาซีน ขัดมานะครับ คนขายแจ้งว่าเป็นงานของ VFC นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันสักนิดเนาะ สักครู่นะผมหาผ้าก่อน โอเค เดี๋ยวให้ท่านที่สนใจนะดูกัน ตัวปืนนะครับ เท่าที่ดูน่าจะสภาพยังปกติอยู่นะครับ นี่นะครับตามรูป เหมือนตัวบอดี้เนี่ยจะขัดขัดมานะครับ เห็นไหมมีเป็นลายขัดขัดมาเนาะ ข้างบนนะครับ เป็น Gen 4นะครับ แม็กหาลูกสไลด์ค้างอยู่นะครับ โอเค เรามาถอดดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ เขี้ยวท่อนอกนะครับ เห็นไหม หักนะครับ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ตัวนี้ขัดมานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขัดนะครับ ตัวนี้มี น็อต กันไว้นะครับ ไม่ให้มันเลื่อนออกเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงกัน ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ สีนะครับ แต่ว่าสไลด์ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ เห็นไหมโอเค เราทดสอบกันนะครับ กระสุนประมาณนึงเนาะ6 นัดนะครับ ประมาณใกล้ๆกันเนาะ ก็เลื่อนนะครับ สักครู่ กระบอกนี้นะครับแม็กอันนี้นะครับแก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเคขอลองแม็กนี้ก่อนนะครับ แม็กเงิน โอเคนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ มาลองอีกแม็กหนึ่งนะครับ โอเคนะครับปกติดี เดี๋ยวทำการโอนเงินให้สำหรับผู้ที่ส่งมาขายนะครับก็ส่วนท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมรีวิวแยกอีกทีเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ